สวัสดีครับ อยู่กับ krubom นะครับ ก็ยังอยู่กันในโปรแกรม Canva นะครับ แต่วันนี้ผมมีเมนูที่จะมาแนะนำหนึ่งเมนูนะครับ นั่นก็คือเมนูที่ชื่อว่าอ่า Magic นะครับ Edit อ่า Magic Edit นะครับอ่ะโอเค ก่อนอื่นครับ ผมจะลองค้นหาจากองค์ประกอบก่อนนะครับ ผมจะลองค้นหาทะเลครับทุกคน อ่าลองกดทะเลนะครับ เมื่อเราหาภาพทะเลแล้วผมกดออกมาแบบนี้ โดยปกติแล้วเราก็จะขยายภาพให้ใหญ่เต็มใช่ไหมครับ แต่ถ้าภาพที่ขยายมามันอาจจะดูไม่ไม่ไม่เหมาะเท่าไหร่ ผมกดที่เครื่องมือแก้ไขนะครับ จากคราวที่แล้วครับเราทบทวนกันนิดนึง เรามีเมนูที่ชื่อว่า Magic Expand นะครับ ก็คือผมจะขยายให้เป็นเต็มทั้งหน้า กดขยายครับ รอให้เขาเจนสักครู่หนึ่งครับ เราดูซิว่ารูปทะเลที่เราจะได้จะมีความแตกต่างอะไรกันออกไปนะครับ ทำไมผมต้องมาสอนซ้ำตรงนี้ ก็เนื่องจากว่าเครื่องมือเนี่ยมันจะอยู่ที่เดียวกันครับทุกคน สมมุติอุ๊ยผมอยากได้รูปนี้ทุกคน เหมือนกับว่าเราอยู่ในห้องห้องห้องของเราและมองรูปออกไป ออกไปที่ทะเลครับทุกคนเห็นไหมว่าเขาจะมีแบบ ให้เราสามารถเลือกได้ ถ้าเกิดใครไม่พอใจก็ลองขยายใหม่และเจนอีกทีหนึ่งนะครับ เครื่องมือถัดมาที่ผมจะใช้อ่ะทุกคน มันชื่อว่าเครื่องมือ Magic Edit ครับทุกคน คืออะไร คือเราสามารถวาดรูปอะไรลงไปก็ได้ ผมอยากวาดรูปตรงเนี้ยอะ ผมอยากอยู่ประมาณนี้แล้วกัน ผมอยากได้สิ่งนี้ครับ เราใช้แปรงก่อนนะครับ กดที่แปรงแล้วเราระบายสีลงไป แล้วก็พิมพ์สิ่งที่เราต้องการ เหมือนเราจะเติมจินตนาการของเราลงไปครับ ผมต้องการเรือนะครับ เรือสักหนึ่งลำ เรือหนึ่งลำนะครับ อ่ะ เรืออะไรไม่รู้กดสร้างก่อน ดูซิว่าเขาจะเจนตรงเนี้ยให้มีเรือให้เราได้ไหมนะครับ เหมือนเราทำการวาดรูปอะครับ วาดรูปในในภาพที่เราต้องการออกมาว่าเราจะวาดยังไง เมื่อเราวาดรูปไม่เป็นอะเมนูเครื่องมือเนี้ย ผมว่าโอเคนะครับอ่ามีเรือหนึ่งลำ ถ้าถ้ามันไม่พอผมพิมพ์เป็นอย่างนี้มันไม่ได้ใช่ไหม เรือใบแล้วกัน เรือใบหรือใครจะเอาเป็นเรือยอชต์เรืออะไรลองดูครับ อันนี้ผมเอาเป็นเรือมันก็เลยดูภาพแล้วเป็นเรือเรือเกินไป อ่าเราลองสร้างอีกครั้งนะครับ เอาเป็นเรือเรือใบแล้วกัน ถ้าเราไม่พอใจเราสามารถสร้างใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ อุ๊ย โอเคแล้วอ่ะ ผมชอบ ผมชอบ อุ๊ย รูปนี้ก็สวยนะ หรือ จะเอาเป็นรูปนี้นะครับ ก็ ก็ ก็โอเคนะครับ ก็มีเรือแล่นแต่รูปนี้เอาไกลๆแบบนี้ดีกว่า อีก ผมได้ละหนึ่งรูปนะครับ ก็กดเสร็จสิ้นทุกคน เห็นไหม เราจะได้ภาพออกมาพร้อมกับมีเรือหนึ่งลำที่อยู่บริเวณนี้ให้เราตกแต่งออกมาให้เราแบบนี้นะ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากให้มัน background ตรงนี้มันไม่ชัดก็ทำการ Copy background แล้วก็ลบแต่เรือก็ได้นะครับ หรือจริงๆใครอยากได้ก็ไปหารูปภาพแล้วก็ลบ background แล้วเอาเรือใส่ใช่ไหม แต่อันเนี้ยเราเติมจินตนาการเข้าไปได้ง่ายกว่านะครับ โอเค ผมจะลองทำเป็นรูปอื่นบ้างนะครับ ได้ละ กดไปที่อย่างอื่นบ้าง ผมจะไปทำในส่วนของ อ่า เลือกไปที่รูปนะครับ แล้วกดที่แก้ไขอีกครั้งนะครับ แล้วก็ไปใช้แปรงอีก ผมขอลองเอาตรงนี้ เอาตรงนี้ เอาตรงนี้ จืดจืด เอาตรงนี้แล้วกัน เอาตรงนี้ เอาอีกครับ edit อีก ลอง edit อีกสักทีหนึ่ง เครื่องบิน อ่า โดยสาร ไอ้เครื่องบินรบดีกว่า เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก เอฟ สิบหก แล้วกัน ดูซิว่าเขาจะทำให้เราได้ไหมนะครับ กดสร้างครับ มันก็จะมีเครื่องบินอยู่บริเวณนี้นะครับ เฮ้ย เจ๋งว่ะทุกคนนะครับ ก็แล้วแต่เราว่าเราอยากได้เท่าไหร่ก็อยู่ที่ขนาดที่เราปรับไปด้วยนะครับ ก็ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้รูปออกมา ก็จะเป็นการเติมจินตนาการของเรานะครับ ว่าเราอยากได้ภาพอะไรอยากเห็นอะไรแบบนี้ ก็เป็นรูปแบบอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถใช้ได้เอาไปตกแต่งได้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ